อ่าอ่าแล้วก็ออยชาย ออยชายแล้วก็เตะเตะจตุคามนะฉายาเตะจตุคาม แล้วก็สี่สาม สี่สามมีอูดเส เบียร์ นะน้องเบียร์แล้วก็สี่สี่มีอีกไหมยังมีอีกไหมอ่ามีเพียวมีเพียวมีน้องแอน อ่าขาดอีกคนหนึ่งกำลังมานะครับก็ สี่สี่ห้าไม่มีแล้วก็ เหมือนเหมือนกับเหมือนกับปีที่แล้วที่ที่เราเจอกันก็ก็จะมีอยู่เนี่ยกลุ่มๆประมาณนี้แหละพรรคพวกเรากลุ่มเรานะฮะก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นการ เลี้ยงหลังจากอ่าอ่าอ่ารุ่นรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นเลยอ่าพี่ปาพี่เปียกครับอ่าแล้วก็น้องนนท์ปาอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนู้นเลยพี่
อ่ากรุณาอย่าเดินเลยช่องจ่ายตังค์ที่หลังหากล่องไว้ข้างหน้าเลย แต่เก็บตังค์เขาเลยหากล่องไว้ข้างหน้าเลยปล่อยเขาเดินเข้ามาอ่าใครยังไม่ได้จ่ายสตางค์บ้าง เงียบโอ้ฮะ ฟักแล้ว
เราจะมีกิจกรรมเล่นกันง่ายๆครับ
ฮะอ่ะพี่ ทานอาหารกันก่อนใครยังไม่อิ่มใครสั่งเพิ่ม สั่งเพิ่มสั่งได้นะครับสั่งถ้า
ลงที่ไหนอ่ะ
ในโต๊ะนี่ไม่พอหรือกับข้าวหมดสั่งเพิ่มสั่งได้
พี่พูดพี่ป้าก็พูดเกินไป
พี่ที
แหม
เคลียร์
พี่
อย่าเลยปีนี้ไม่อยากออกตัว
เจอคน